สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่องญิ๋งกานพาแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้การก็จะพามาทำแกงเห็ดระโงกนะคะ วันนี้การไปเดินตลาดมา ไปเห็นเห็ดระโงกนะคะ ก็เลยแบบอยากทานนะคะ ปีละครั้ง นี่การก็จะมาเก็บใบแมงลักนะคะ อยู่ข้างบ้านค่ะ ปลูกไว้ 2-3 ต้น พอได้เก็บมาใส่แกงนะคะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้คือปลูกเองนะคะ มีความภาคภูมิใจนิดนึงค่ะ เก็บค่ะ แล้วก็ได้แล้วนะคะ จ้า วัตถุดิบแล้วก็มีพริก มีเห็ดระโงก ใบแมงลัก แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกผักติ้วหรือเปล่านะคะ การก็จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าการจะเรียกผักติ้วแล้วกันค่ะ จ้า ขั้นตอนแรกการก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แต่ว่าก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ พอแบบ น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ จ้า แล้วก็จะใส่ผงรสดีนิดนึงนะคะ ผงรสดี นี่ก็เป็นเวลาค่ำนะคะ ดึกแล้วนะคะ หลังจากการกลับมาจากตลาดนะคะ ก็แบบ พอดีได้ซื้อเห็ดมาแล้วก็แกงกินวันนี้แหละ อยากกินนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกไป4 เม็ด 5 เม็ดนะคะ พอให้ได้กลิ่นพริกนะคะ หอมๆค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ อันนี้การก็จะนานๆทำทีนะคะ ทำกับข้าวนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แต่ปลาร้าที่การใส่คือเป็นปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ผงชูรสลงไปอีกนิดนึงค่ะ ชูรสลงไปนะคะ โอ้ เสียงเครื่องบินเสียงดังมากเลยค่ะ แล้วก็ ใส่เห็ดระโงกของเราลงไปเลยค่ะ หม้อนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ 300 บาทนะคะ เห็ดระโงกของเราที่ซื้อมาวันนี้นะคะ 300 บาทนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากกินของอร่อยมันก็ต้องแพงหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะปิดฝาไว้นะคะ ให้รอให้เขาเดือดนะคะ พอเดือดแล้ว เห็ดก็เริ่มแบบจะสุกแล้วนะคะ สุกนิดนึง การก็จะใส่ผักติ้วแล้วก็ใบแมงลักลงไปนะคะ แล้วก็จะปิดฝานะคะ ให้ผักเขายุบตัวลงนิดนึงนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ว้าว อันนี้ก็ สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากมาก สมกับที่จะอยาก สมที่อยากกินนะคะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วย น่าทานมากเลยค่ะ หอมมาก นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเห็ดระโงกนะคะ ดูสิคะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าหอมใบแมงลักมากๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันนะคะ นี่คือรอบดึกของการนะคะ แกงเห็ดระโงกค่ะ จ้า เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ เป่านิดนึงค่ะ คือมันร้อนมากเลยนะคะ บอกเลยนะ อร่อยมากเลยนะคะ แบบ สมกับที่อยากกินนะคะ หม้อนี้ 300 บาทนะคะ